ขับเองก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดู ไปเลยยาวๆเลยเป้าหมายอยู่นู่น ไป เออขับรถนิ่มดีเว้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้บ้า <laughs> สุดยอด เอ๊ต้องทำให้เด็กๆมันดู ต้องตั้งให้เด็กมันดูป่ะต้องให้เด็กๆมันดูป่ะ <laughs> อ๋อต้องขับแบบนี้ใช่ไหม โอเค <laughs> ต้องขับอย่างนี้ ดูดูไปฟูโซ่มันก็หล่อนะเนี่ย เขาเรียกว่าไอหัวปลาดุก หมอตาลดำซิ่งครับ หนึ่งเดียวในทีมงานที่ใช้ฟูโซ่ นอกนั้นฮิโน่หมด ความแรงก็ ความแรงก็โอเคนะ <laughs> ขอให้ถึงจุดหมายปลายทาง หรือว่าอยู่ที่คนขับหรือเปล่าไม่รู้ นะ การถอยของเขาก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบแรงๆนะ อ่าถึงเป้าหมายเหมือนกันน่ายอด หมอตาลดำซิ่งครับ อืม ตีท้ายโชว์ เล็กน้อย อ๋อช้างร้องมาแล้วครับ สายเหยียบ อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน ไม่มีคำว่าเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองตลอด อ๋อควันควันควัน ขอให้ได้เหยียบอ่ะ โอ้ โอ้ ไม่มีคำว่าหลุม หลุมไม่มีในหัวจิตหัวใจครับ เหยียบได้เหยียบ โอ้ เฮ้ยถอยเกียร์สองหรือเปล่าวะ <laughs> มีไหมถอยเกียร์สอง โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้เสียงไหม เสียงช้างร้อง เออ ตีท้ายโชว์ครับ เอ แต่งซิ่งแต่งสวยครับคันนี้ จัดว่าจะจ้านในย่านโซนอำเภอบ้านกรวด ควันเยอะๆ อ่าเริ่มพ่นพิษแล้วครับ โอ้ เริ่มพ่นพิษแล้วนะ อ๋อเลยลูกพี่ ถอย อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว อู้ โอ้ยไปไม่ถึงดวงดาวครับ <laughs> เขาจะเดินหน้าใหม่หรือเปล่านะ โอ้เดินหน้าใหม่ครับ โอ้ โอ้ จอด มาแล้วมาแล้ว <laughs> ดำเลย <laughs> ก็ต้องยอมอ่ะต้องบอกให้ดำอ่ะ อ่ะฝากพี่ใหญ่เขาด้วย <laughs> เคลียร์ให้หน่อย ไปไม่ถึงดวงดาวครับ เอ้คนขับคนนี้ขับรถนิ่มมากเลย ไม่มีกระดก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสายคอนเทนต์บ้างครับ อันนี้แต่งซิ่งแต่งสวย ต้นตำรับของโทนหนึ่งครับ อ่านี่ต้นตำรับของรถดำสวยๆจารัสเลยนะ ไปทำสีมาใหม่ครับ แต่ง แต่งซิ่งแต่งสวย ทำสีใหม่ด้วยโอ้ยขับอะไรอย่างงี้เว้ย เออเหยียบหน่อยดูคนอื่นเขาเหยียบหน่อยเหยียบ <laughs> หรือตะแกก็ขับเองวะ เออชอบว่าแต่คนอื่นตัวเองไม่ค่อยเหยียบเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว ต้องถามซะหน่อยแล้วทำไม ไม่เหยียบรถโอ้เวลาคนอื่นให้ปล่อยให้เขาเหยียบ เอาเหยียบ เหยียบ ตะแกขับเองครับ จะเป็นลักษณะนี้แหละเออมันก็ขับเอ้ย ไปอีก ไปอีก เออ เออขับเองก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดู ไปเลยยาวๆเลยเป้าหมายอยู่นู่น ไป เออขับรถนิ่มดีเว้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้บ้า <laughs> สุดยอด เอ๊ต้องทำให้เด็กๆมันดู ต้องตั้งให้เด็กมันดูป่ะต้องให้เด็กๆมันดูป่ะ <laughs> อ๋อต้องขับแบบนี้ใช่ไหม โอเค <laughs> ต้องขับอย่างนี้ ดูไว้นะ <laughs> ถึงเป้าหมายโอ้ <laughs> สุดยอด โอ้ เถ้าแก่เขาขับเองเป็นงี้เอง ต้องดูตัวอย่างเลยนะ พูดไม่เอาครับให้โอ้บ่ ไม่กิน อ๋อเออถ้าให้ไอ้ไม่โคได้อยู่ถ้าให้กินไม่ได้หรอก โอเคครับ ไปเลย เรา อันนี้ให้ใคร ไอโอ้บ่ โอเค โอเคไป โอ้เราส่งอาหารครับ นาก็ใช้เลยนะ เรียกว่าแต่ซื้อให้เรากินเลย อ๋อลูเบ้ กินข้าวกินข้าว ครับ <laughs> โอ้ ฝีมือฝีมือ <laughs> คนขับฝีมือมาก อันนี้ให้จานโอครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ